สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สวัสดีแฟนที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับ มาอัปเดตอนาคตของกัปตันอิลคาย กุนโดกันครับ กับสัญญาปัจจุบันที่เหลืออยู่เพียง 2 เดือนสุดท้าย ก่อนเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพักยก 24 นะครับ ที่นี่ครบจบทุกความมันเหมาะสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ ใครที่ต้องการแนวทางใหม่ๆ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยครับกับ @PK24 นะครับ อิลคาย กุนโดกันครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้พูดถึงอนาคตในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของเขาที่กำลังใกล้จะหมดลงเต็มที เจ้าตัวยืนยันเองว่าณตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับชื่นชอบและต้องการที่จะเก็บกองกลางรายนี้เอาไว้กับทีม หลังจากที่ทั้งคู่โยกมาจากลีกเมืองเบียร์เข้ามาร่วมงานกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2016 จนถึงตอนนี้ทั้งสองคนได้ร่วมฝ่าฟันกันมาเป็นเวลา 7 ปี แม้ว่านายใหญ่ของซิตี้จะเหน็บว่าเขาสามารถทำอะไรหรือไปไหนก็ได้ หลังจากที่เขาทำ2ประตูช่วยให้เดอะบลูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม หากกุนโดกันจากไป เขาจำเป็นต้องมีส่วนร่วมกับสโมสรในการหาคนใหม่มาทดแทนในตำแหน่งนี้ แต่ในนาทีนี้บาร์เซโลนาซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรตัวพ่อที่กำลังจ้องตาไม่กระพริบต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกุนโดกันแบบฟรีเอเย่นต์ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตามกฎบอสแมนว่าเขาสามารถมีอิสระในการพูดคุยกับสโมสรเหล่านั้นได้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา เอเย่นต์ของนักเตะวัย 32 ปีเองก็กำลังเจรจากับซิตี้เกี่ยวกับอนาคตของเขาเช่นกัน ในขณะที่ทางอิลคาย กุนโดกันกำลังช่วยสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงลุ้นในการคว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลนี้ เราอยู่ด้วยกันมา 7 ปี มันวิเศษมาก เราชนะมาด้วยกันมากมาย และแน่นอนว่าการได้ยินเรื่องแบบนั้นทำให้ผมมีความสุขและยิ้มได้ และผมซาบซึ้งกับสิ่งที่ผมได้ทำในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา อดีตแข้งของดอร์ทมุนด์ได้พูดถึงในงานแถลงข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่จะเจอกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในคืนวันพุธนี้ มีการพูดคุยกันในเบื้องต้น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดมากเกินไป ยังไม่มีอะไรที่ตัดสินใจ ดังนั้นการเจรจาจะดำเนินต่อไป และหากมีการตัดสินใจ พวกคุณจะเป็นคนแรกที่รู้ ห้องเครื่องคนสำคัญของซิตี้ยังได้พูดถึงเกมแชมเปี้ยนลีกที่จะเจอกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เราต้องการเล่นตามสไตล์ของเราอย่างจริงจัง ทุกอย่างเป็นไปได้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นพิเศษ และเราจริงจังกับมันมาก เรารู้ว่าเรากำลังเล่นกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรป นั่นคือวิธีการและการกำลังเข้าใกล้แล้ว ผมคิดว่ายิ่งคุณได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากเท่าไหร่ ความกระหายจะคว้าแชมป์มันจะยิ่งมากเพิ่มขึ้นเท่านั้น ผมเคยเข้าใกล้จุดนั้นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2013 และกับพวกเราเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ช่วยเพิ่มแรงกระหาย เพื่อกลับไปสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้ง และคว้าแชมป์ ทางด้านนักข่าวที่ชื่อทางโทนี่ฮวนมาที่จากลีโนโวนะครับสื่อจากสเปนบอกว่าอิลคาย กุนโดกันครับยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์เซโลนาครับจะเสนอสัญญา 2 ปีกับทางอิลคาย กุนโดกัน พร้อมกับเป็นตัวเลือก1ใน 3 ของทีม รวมทั้งค่าเหนื่อย 6 ล้านยูโรต่อปี เมื่อเพิ่มขึ้นในปีที่ 2 ซึ่งก่อนนี้ครับมีรายงานจากวิกตอร์มาโรสายข่าวของบาร์เซโลนาที่รายงานว่ากัปตันกุนโดกันไป confirm สัญญากับทางมาติโอ อาเรมานีผอ.กีฬาของบาร์เซโลนาแล้วนั้น ซึ่งทางเครันโมเรโนออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แล้ว คนที่เข้าไปคุยไม่ใช่เอเย่นต์ของกุนโดกัน แต่เป็นผู้อำนวยการกีฬาของอินเตอร์มิลาน ซึ่งแน่นอนว่าบาร์เซโลนาแทบจะเป็นทีมเดียวที่เขาและเอเย่นต์พูดคุยกันตลอดในช่วงซัมเมอร์กระทั่งตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ซึ่งทางกุนโดกันกำลังอยู่ในช่วงของกฎบอสแมน ความจริงทุกอย่างมันค่อนข้างไปในทิศทางนั้นอยู่แล้ว ก็คือบาร์เซโลนารอที่จะเซ็นฟรีทางกุนโดกันหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยเสนอสัญญาปีต่อไปกับทางกุนโดกัน ซึ่งมันคล้ายกับรูปแบบของแฟร์นันดินโญ่แต่เจ้าตัวอยากได้สัญญาระยะยาวมากกว่านี้คือ 2 ปีบวกออปชั่นที่สามารถขยายได้ แต่สุดท้ายสโมสรมองว่าหากปล่อยกุนโดกันออกไป ทีมจะมี space ว่างทั้งใน squad และค่าเหนื่อยบวกโบนัส ซึ่งในส่วนนี้สามารถไปหาตัวแทนคนใหม่ที่มีอายุน้อย และระยะเวลาใช้งานจะยาวกว่าทางกุนโดกัน และในก่อนหน้านี้ทางกุนโดกันเองก็เข้าใจแนวทางของสโมสรเป็นอย่างดี และรู้ว่าด้วยอายุที่มากขึ้น ยิ่งยากที่จะรักษาฟอร์มให้อยู่ในระดับสูงได้ตลอด ซึ่งในเคสนี้ก็จบลงด้วยความเข้าใจกันของทั้งสองฝ่ายสโมสรเปิดโอกาสให้กับทางกุนโดกันพูดคุยกับสโมสรต่างๆได้ตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว สำหรับผลงานของอิลคาย กุนโดกันในฤดูกาลนี้ครับ ลงเล่นไป 39 นัด ทำ 5 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ผลงานรวมทั้งหมดครับในการอยู่กับทางซิตี้ 7 ฤดูกาลนะครับ 293 นัดครับ ยิงไป 54 ประตูกับอีก 38 แอสซิสต์ช่วยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้า 11 trophy นะครับกุนโดกันครับคือฮีโร่ในฤดูกาลที่แล้วครับที่ทำ 2 ประตูในนัดสุดท้ายนะครับช่วยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ 2 สมัยติดต่อกันนะครับและทางกุนโดกันเองครับถือว่าเป็นนักเตะคู่บุญของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเพราะทั้งคู่ย้ายมาจากลีกของเยอรมันนะครับมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกันในฤดูกาล 2016-2017 นะครับกระทั่งตอนนี้ครับก็ฝ่าฟันกันมาร่วม 7 ฤดูกาลครับสำหรับทางกุนโดกันในฤดูกาลนี้ครับฟอร์มก็ถือว่ายังคง top class เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าอายุอานามครับจะมากขึ้นครับแต่มาตรฐานฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวครับก็ยังถือว่าเป็นระดับท็อปเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหลังจากที่เจ้าตัวนะครับถูกทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับมอบหมายตำแหน่งใหม่นะครับก็คือในการเป็นกองกลางนะครับที่สามารถสอดแทรกนะครับทะลุทะลวงขึ้นมาทำประตูได้บ่อยครั้งนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งใหม่ครับที่เจ้าตัวนะครับ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่ฤดูกาล 2020-2021 เป็นต้นมาครับถือว่าเจ้าตัวก็ทำประตูให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในแต่ละฤดูกาลนะครับซึ่งหากว่าทางอิลคาย กุนโดกันครับตัดสินใจนะครับที่จะมาอยู่ทางซิตี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่ากุนโดกันก็ถือว่าเป็นดาวเตะระดับตำนานของซิตี้ไปแล้วนะครับถือว่าขึ้นหิ้งนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเจ้าตัวอยากนะครับอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยากมีความท้าทายใหม่ๆนะครับการไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายครับกุนโดกันนะครับจะเดินทางนะครับไปสวมเสื้อของทาง FC บาร์เซโลนาหรือเปล่านะครับ